โอ้ครับ มาขอเสียนเห็ดใส่ครับไอ้แสง ใส่โอ้เอาโอ้ นี่แหละครับพี่น้องครับเสียนของแท้ก็ต้องแบบนี้นะครับเนาะ
ดอกจุ่ม
มันมาเนาะโอ้ เอาเอาเจ้าเก็บเลยนะครับครับโอ้เข่าท่าบ่บ่ให้เจ้าให้เจ้าบ่เป็นนะเจ้าพ่อ
ใช่กัน
โอ้สิเห็นได้จังไหนเนาะครับเนาะ
จะมาเบิ่งอยู่นี่
เรื่องจริงเลยครับสิเห็นได้จังไหนเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นที่มุ่งอยู่
เอาเอาไปแกงเดี๋ยวเที่ยวนี่ครับ นี่โอ้พ่อมองเดียวกันนะนี่นี่นี่ เอาโอ้มาเอามาเอา มามาเอามาเอาโอ้
แม่น้องจ๋าเอาน้ำแน่แม่น้องจ๋าบ่พอ
โอ้ขอบคุณไอ้แสงเขาหลายๆเด้อเถอะเด้อ
สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ความสุขอยู่ที่ใจ จุดหมายอยู่ที่เราเลือกเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิเลือกพาพี่น้อง ไปเที่ยวภูเขาครับ ไปเก็บเห็ดนำกันครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายพี่น้อง พร้อมกับเห็ดดอกงามๆนะครับเนาะ สุดคึกคักนะครับเนาะ ครับคึกคักขนาด <laughs> ต้องเจอเสียนเห็ดแบบนี้นะอ่าอันนี้ทีมเบิร์กครับเอาสาม ไปสุดคึกคัก ม่วนขนาดครับ ขึ้นมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นเก็บเห็ด พร้อมกับ เห็ดสองดอกนี่นะครับเนาะ ไปรุ่นไปม่วนน้ำพี่น้องเพิ่นครับ เห็ดออกก็ต้องม่วนนะพี่น้องเนาะ ได้บ่ได้เอาไว้ที่หลังครับ ต้องม่วนไปน้ำกัน ได้หน่อยได้หลายเอาไว้ที่หลังนะพี่น้องเนาะ ม่วนไปก่อนครับพี่น้องเขาหลายขนาดมัน ครับ โอ้พี่น้องครับ บ่ต่ำกว่ายี่สิบเลยพี่น้องไง ครับ นี่คือความคึกคักของโคกของเขาเวลาเห็ดออกนะครับเนาะ ม่วนขนาดครับพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียง ตำบลอำเภอใกล้เคียง เพิ่นได้ยินข่าว ก็ต้องมานะครับเนาะ เพราะว่าแถวนี้เพิ่นว่าโคกมันว่าซั่นครับ ครับ เพิ่นบ่ โอ้เสียนเท่าไหร่ มาพ่อเสียนเห็ดเพิ่นเนาะ ครับอ่ะอ่ะมันมันเด้อไปอ่ะขึ้น โอ้ โอ้พี่น้องครับมื้อนี้ เสียนเห็ดหลายขนาดครับมื้อนี้ เสียนเห็ดเฮาหลายแท้ แต่ว่าเฮาก็ นะครับเนาะ มันจังม่วนหาเป็นหมู่กันพี่น้อง หาเห็ดนี่ต้องหาเป็นหมู่เป็นพวกกัน ม่วนครับม่วน
หมู่เห็ดมันปูนะครับเนาะมันบ่เก็บครับ โอ้พี่น้อง เห็ดหยังเนาะเห็ดกระด้างใหญ่เห็ดจั่งใดครับมันใหญ่คักใหญ่แน่นะ แต่บ่เอาดอกนะครับ ต่อหาเบิ่งเห็ดละโงกครับ เพราะว่าเป้าหมายเรานี่ อยู่ที่เห็ดนาแลกับเห็ดละโงกครับมื้อนี้ ได้บ่ได้จั่งใดไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มื้อนี้มาพ้ออ้ายเซียนเห็ดของเราครับ
กำลังมา
มาพ้อไอ้ต้อมกับหมู่เพิ่น ครับ อ่าโอ้เซียนเห็ดแล้วอารมณ์ดีขนาดครับพี่น้องครับ เราไต่บ่แม่นเด้อผมว่าไต่ ครับ โอ้ ครับพี่น้องครับ นอกจากเดินขำป้อมแล้วนะครับเนาะ ยังมีอีกเดินหนึ่งครับพี่น้องครับ ที่สิให้พี่น้องฮู้จักนำนะครับเนาะ อันนี้เดินเนี่ยครับแม่น้องจ๋าครับ
เดินจำปาจ้า
โอ้
ต้นจำปา
บ่แม่นจำปาบ่ได้นะครับจำปาหรือลีลาวดีเนาะพี่น้องเนาะ
วัง
เต็มเลยครับ
วังเดือนนั่นไงเดือนพฤษภาเป็นดอกงามงาม
โอ้พฤษภานะครับเนาะ โอ้นี่
เมษาพฤษภาเป็นดอก
ครับ นี่แหละครับพี่น้อง มาหาเก็บเห็ด บรรยากาศดีเนาะครับเนาะ พาพี่น้องมาเล่นเดินจำปาของเฮาครับมื้อนะครับ โอ้ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในการย่างการเดินจากนั้นครับช่วงนี้ฝน มื้อนี้มานยังแม่น้องจ๋านะครับเบิ่งโชว์เห็ดจากไหนเด้อ
ยิ้มยิ้มรัดเลยพี่น้อง
ครับ
มื้อวานนี่ ว่าบ่หมานแล้ว มื้อนี้แฮ่งบ่หมานคักพี่น้อง
บ่เป็นหยังนะครับเนาะ
แต่มื้อนี้มีพี่น้องมาหลายม่วนจ้ะพี่น้องได้บรรยากาศ
ครับนี่ผมได้พี่น้องเด้อ โอ้มื้อนี้คึกคักขนาดครับเต็มไปด้วยพี่ด้วยน้องเนาะ ได้แน่บ่ได้แน่ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ อย่างหน่อยก็ได้มาม่วนมา พาพี่น้องมาเที่ยวชม นี่เดินจำปาว่าซั่นครับพี่น้องเพิ่นเอิ้นเนาะผู้เฒ่าพาเอิ้นครับ เต็มไปด้วยต้นจำปาหรือลีลาวดีนะครับเนาะ
มาเด้อมาเด้อจันไทยพี่น้องเอาเอิ้นเก็บเห็ด
ครับ
อ่ะ ฟังพุ่นก็อู้ภูเขาครับเต็มไปด้วยเมฆหมอก ครับมาพ่อเซียนเห็ดของเขาครับโอ้ ครับ โอ้มาพ่อเซียนเห็ดของเขาครับมาพ่อไอ้แสงเนาะเดี๋ยวมั้งโทษโทษ ครับโอ้โอ้เขาทาครับได้แกงแล้วเนาะ
ครับได้แกง
ครับอ่าอ่าอ่ามันมันเด้อครับ มันจะได้นะครับเนาะ อืม ยิ้มแป้นเลยแม่นาจางเขาก็ได้ ครับ
ถ้าเจิงซื้อหยังสิได้แกงเนี่ยเนาะพี่น้อง
เฮ็ดหน้าแหล่เนาะแม่น้องจ๋าเนาะ
แม่นจ้านี่เพิ่นเอิ้นเฮ็ดนาเลย
เฮ็ดหน้าแหล่เขานี่ก็โอ้
หรือว่า
ได้การเนาะครับเนาะ
หรือว่าเห็ดเต็มตำมันไว้
แม่นครับแม่นได้การได้การ
แต่ว่าน้าเอิ้นเห็ดนาแล เห็ดรวมจ้ะ
ครับ เสื้อที่บ่ไผเลาะพ่อพิงนะครับหน้าแหล่ว่าซั่นเนาะ
แต่ว่าสวย
แต่ว่าก็สิ แซ่บเนาะแซ่บครับ
แซ่บหนึ่ง
ครับ ใส่ครับไอ้แสง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใส่โอ้เอาโอ้ นี่แหละครับพี่น้องครับเทียนของแท้ก็ต้องแบบนี้นะครับเนาะ
นี่ดอกจุ่ม
โอ้โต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 ครับ โอ้เอาเอาครับ มันมาเนาะโอ้ เอาเอาเจ้าเก็บเลยนะครับครับโอ้เข่าท่าบ่บ่ให้เจ้าให้เจ้าบ่เป็นนะเจ้าเอาเอาไปแกงเดี๋ยวเสี่ยวนี่ครับ นี่โอ้พ่อมองเดียวกันนะนี่นี่นี่
เอาน้ำกัน
เอา โอ้มาเอามาเอา
เอาน้ำกันเอาน้ำกัน
มาเอามาเอามาเอา มาเอามาเอาโอ้
ให้แม่น้องจ๋าเอาน้ำแน่แม่น้องจ๋าบ่พอ
โอ้ขอบคุณไอ้แสงเขาหลายๆเด้อเสด้อครับครับอ่าอ่า
แม่น้องจ๋าก็หมานด้วยกันเด้อ
โอ้มานมานครับ
หมานไปหมานไปเพิ่น
มันมานมันมานอ่ะ
นี่มาเบิ่ง
เออโอ้
เจ็บซะ
ครับโอ้เขาท่าไป
ได้แจงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
เขาท่าเขาท่า มันขนาดครับ
แห้งๆดี ก็เอาเฮ็ดมาไม่ตากแห้ง
อืม พี่น้องอยากกระปุกอยู่
โอ้มวนขนาด
ม่วนไหลน่าเก็บเห็ดเลยนะ
<laughs> โอ้
ม่วนได้กินก็บ่เท่าไหร่ดอกได้เก็บนี่มันม่วนเลยนะ
โอ้ ครับ
ยามมาพอ
เริ่มดูดีแล้วนะครับเนาะ เริ่มดูดี <laughs> โอ้เอามันมันจัง โอ้ลี่ดีขนาดพี่น้องครับ ลี่อยู่กับป่าต้นไผ่หน่อยนะครับเนาะ บ่พลาดแล้วครับเนาะ อืมอ่ะ สอง สาม สามนะพี่น้องนะ ได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้องก็ต้อง จากน้อยก็สิลงบ้านครับเนาะ แต่ตอนนี้เราเก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนครับ เก็บเล็กผสมน้อย กันไปนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เฮ็ดหน้าแหล่ครับพี่น้อง มื้อนี้อาจสิเอาไป หนึ่งนะครับเนาะ หนึ่ง แล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มเปรี้ยวๆครับพี่น้องครับ น้ำจิ้มออกลักษณะซีฟู้ดว่าซั่นครับเพิ่นว่าหานังคนเนาะ สิแซ่บบ่แซ่บจังใด ไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับเนาะ ตอนนี้เราขึ้นมาได้ประมาณสักชั่วโมงนึงแล้วครับ มื้อนี้คึกคักสุดๆเลยครับ ทั้งภูทั้งเขาของเรา เห็ดออกก็ม่วนจังซี่ครับพี่น้องฤดูฝนนะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้ง โอ้ เงียบครับโคกเขาเฮาครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายพี่น้อง พร้อมกับเห็ดดอกงามๆนะครับเนาะ เรากับพาพี่น้อง มาสัมผัสกับไอหมอกครับพี่น้องครับโอ้คักขนาด เดินขามป้อมของเก่าเด้อครับเด้อ เก็บเห็ดมา ก็ต้องมานั่งเซาเมื่อยกันนะครับเนาะกินน้ำก่อน กินน้ำแก้กระหายกันครับพี่น้อง บรรยากาศดีหลายครับ โอ้อยากให้มานั่งเล่นนำกันเนาะครับเนาะ บรรยากาศแบบนี้ มีหมู่มีพวกมานั่งเล่นนำกันหลายๆคนมาคุยกัน จิบกาแฟยามมื้อเช้านะครับเนาะ สิดีบ่ครับ ผมว่าคือสิคักอยู่เด้ ได้เห็ดแล้วเฮาก็สิกลับบ้านนะครับเนาะ นั่งเซาเมื่อยจักหน่อย บ่ผิดหวังครับพี่น้องมื้อนี้ เต็มโคกเต็มคูครับหมู่พวกมื้อนี้เนาะ มากันหลาย ได้สุคนครับได้หน่อยได้หลาย กันไปนะครับเนาะแต่ก็ได้กินทุกคนครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ไว้ซ้ำนี่ครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ แต่ใส่เนาะเนี่ยเนาะ นี่น่าสิมานำเจ้าของนะครับเนาะ แต่ว่าเจ้าของอยู่ไสบ่รู้ครับตอนนี้